ดีใจเอา
เดินเก้าอันแล้ว นี่
ขึ้นหลังแล้ว
เออจะขึ้นไหมล่ะ ไม่ได้ง่ายๆที่
นั่งแล้ว
นั่งติงเอาบ่
หยุด
เรียบร้อยครับพี่น้องคันนี้นั่งเหรอ
ตัวใหญ่นี่บ่ครับ อืม หวาโกได้ตะกอนหมูตัวหนึงเด้
ไกลแล้ว
ใหญ่สิล่ะ แม่น แกได้จักตัวแล้วนี่ได้สามแล้วนี่ ได้สามตัวแล้วเด้
จีนไงครับพี่น้องครับ
ฮะ
นี่โอ
นั่นนั่น้
นะ
สบาย
ครับ นี่ครับได้ตัว ตัวผูเอ้ย
กูอีกแล้ว
ตัวผูอีกแล้วประมาณเลย
ประมาณตัวแม่เลย
<laughs> บ่ได้ไข่แล้ว
สามตัวนี้ก็มันแต่เศร้าโลบ่โก
ได้ตัวที่สองเนี่ย
ฮะ
ตัวที่สอง
สองสบ่ สามได้ล่ะ
ตัวใหญ่เมีย
สามตัวน้อย
แม่นบ่
คันคันตัวใหญ่ได้หาแล้ว
อืมสามตัวน้อยตัวนี้
หาหกตัว
ตัวน้อยคนละไส้